ละครจีนขอโทษที่ใช้ภาพโรเซ่ BLACKPINK เป็นรูปถ่ายโสเภณี โดนด่าจนต้องโร่ออกมาขอโทษอย่างเร่งด่วนสำหรับทีมผลิตละครสัญชาติจีนเรื่อง Justice in the Dark หลังมีการพบว่าได้ใช้ภาพของไอดอลสาวโรเซ่ BLACKPINK เป็นรูปถ่ายโสเภณี ประกอบฉากหนึ่งในละคร ฉากดังกล่าวเป็นฉากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมตัวเป็นสายลับเพื่อไปสืบสวนคดีและเข้าไปขอบริการทางเพศ พนักงานของโรงแรมจึงมอบแคบตาล็อกผู้หญิงให้เขา ในแคบตาล็อกดังกล่าวมีภาพหนึ่งถูกพบโดยแฟนๆ BLACKPINK ว่าที่ดูคล้ายกับภาพของโรเซ่มาก ประเด็นดราม่าโต้เถียงที่เพิ่มขึ้นทำให้ทางฝ่ายผลิตได้ลดฉากดังกล่าวออกจากละครโดยไม่มีคำอธิบาย และสิ่งนี้ยิ่งเพิ่มความโกรธให้มากขึ้นเนื่องจากแฟนๆกล่าวหาว่าละครพยายามเพิกเฉยต่อปัญหาและแสร้งทำเป็นว่าไม่เคยเกิดขึ้น เป็นเหตุให้ทีมผู้ผลิตตัดสินใจออกมากล่าวคำขอโทษผ่านเว็บแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีน บริษัทผู้ผลิตกล่าวว่า เนื่องจากทีมงานของเราละเลยในการทำงาน เราจึงใช้ภาพถ่ายของโรเซ่อย่างไม่ระมัดระวัง การกระทำนี้ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของโรเซ่ ทางเราอยากจะขอโทษอย่างจริงใจต่อโรเซ่และแฟนของเธอ